จูเนียร์ด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหายไปนานเลยแฟนๆคิดถึง
ค่ะ
หายไปทำอะไรมา
ไปเรียนค่ะแล้วก็เก็บตัวซ้อมค่ะไปเรียน
เรียน
ค่ะเพราะว่า drop มา
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติชลบุรีค่ะ
นะ6 เดือนที่ไม่ได้ขึ้นเวที
ค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
อูรู้สึกก็อื่นๆหน่อยนะคะรู้สึกแบบแต่ว่าก็พัฒนา skill ดีขึ้นค่ะหนูก็โอเคค่ะ
วันนี้คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยโอ้โห เทียบหุ่นเทียบไซส์เทียบขนาดใหญ่กว่าหนูเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาทำมันน้ำหนักไม่ได้ด้วยค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
ได้เจอตัวใหญ่แบบนี้รู้สึกไงบ้าง
โอ้เจอแบบนี้ก็หินนะคะถ้าสมมุติว่าเขามีอาวุธที่เยอะกว่านี้ก็น่าจะงานหินกว่านี้อยู่ค่ะโชคดีที่หมัดเขาดีแต่ว่าหนูยังเอามีลูกแก้ลูกหมัดมาคือเอาลูกเตะมาแก้ค่ะ
อืม อือหือเคยเห็นเขาชกมาก่อนไหม
เคยค่ะเคยเขาก็เคยต่อยก็เคยเห็นต่อยกับพี่เวโรมาก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ไฟล์ล่าสุดเขาก็น่าจะซูเปอร์แชมป์ค่ะ
อ่าฮะ
ที่ผ่านมา
นะครับยกแรกมานี่เราเน้นอาวุธยาวคือเตะเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าหมัดหนูเสียเปรียบช่วงแขนเขาค่ะเขาแขนยาวมากแล้วก็
อืม
หมัดเขาถึงก่อนค่ะหนูรู้สึกยกแรกที่หนูลองต่อยต่อยเขาดูหนูรู้สึกต่อยไม่ถึง
อืม
แล้วก็ จะต่อยท้องเขาก็ไม่ได้เพราะถ้าก้มลงไปก็โดนค่ะเพราะว่าเขามีหมัดมาอยู่แล้วค่ะโชคดีที่เตะเขา ไม่ได้แบบ skill ขนาดนั้นค่ะก็เลย พอเตะไปสู้เขาได้ค่ะ
ยกแรกนี่รู้สึกว่าชกได้ตามที่เราต้องการ
ใช่ค่ะป้องกัน
แต่ว่ายกสองนี่กลายมาเป็นว่ายกสองนี่จูเนียร์รับเยอะไปป่ะ
ยกสองเหมือน เขาน่าจะเล่นเกมค่ะเพราะว่าเขารู้ว่ายกแรกเขาแพ้ค่ะมายกสองก็เขาน่าจะเล่นเกมขึ้นค่ะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตามสายตาที่หนูเห็นกับข้างล่างมันไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็เหมือนคู่ชกเขาเหมือนน่าจะเล่นเกมขึ้นค่ะยกสองแต่ว่าก็โอเคค่ะหนูสู้ค่ะวันนี้ว่าหนูตั้งใจไว้แล้วว่าหนูมาเพื่อสู้ค่ะวันนี้
อืม แต่ว่ายกสามนี่เป็นนางเอกเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหเตะกันเบิ้ลนะซ้ายปับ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 โอ้โห
ค่ะ จริงๆอ่ะหนูว่ามันเป็นจิตวิทยาของพี่เลี้ยงด้วยค่ะเพราะว่ายกสองหนูไม่รู้เลยว่าเกมตามสายตาของกรรมการมองเป็นยังไงด้วยซ้ำค่ะว่าแพ้หรือชนะ
จ้า
แต่ว่าพี่เลี้ยงหนูอ่ะบอกว่ายกแรกหนูชนะ
อ่ะ
ยกสองมาเขาก็ยังบอกว่าชนะอีก
เอาเหรอ
ใช่ค่ะเขาพูดอย่างนั้นนะคะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พอยกสามปุ๊บ หนูเลยคิดว่างั้นเอาขาดทั้งสามยกไปเลย ใช่ค่ะถ้ามันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะเพื่อหลอกเราว่าไม่ให้เรากดดันค่ะถ้าเกิดหนูได้ยินว่ายกสามชิงดำบางทีหนูอาจจะ เกมอาจจะไม่ได้ออกมาแบบนั้นก็ได้ค่ะมันอาจจะแบบท้อไปแล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนพอมันชนะสองยกมาแล้วเอายกสามเอาขาดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะก็เลยพอมายกสามก็แต่ว่าหนูได้ยินตอนปลายยกสองเขาบอกว่าเฮ้ยชิงดำนะยกสามแต่ตอนนั้นหนูไม่ฟังแล้วค่ะคือหนูกะเอาเลยยกสามยังไงก็ ต้องชนะค่ะวันนี้ต้องชนะเพราะหนูมาเพื่อสู้ค่ะ
นะแล้วก็ชกครบยกนี่ก็ยังคือมั่นใจเลยว่าชนะแน่นอน
ก็มั่นใจค่ะมั่นใจ 80% แต่ว่าอีก 20% เนี่ยเพราะว่าหนูโดนหมัดติดพวกขมับเยอะมากแล้วก็มีจังหวะที่ดับค่ะแบบปึ๊บภาพแบบมันช็อตอะค่ะเพราะว่า
มีจอดับไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะหมัดเขาดีมากหมัดเขาถึงก่อนหนูตลอดหนูออกไม่ทันเขาอะค่ะแล้วก็การป้องกันวันนี้น่าจะหนูแย่ไปหน่อยค่ะ
ภาพรวมในไฟต์นี้จูเนียร์เป็นไงบ้างพอใจไม่พอใจไง
ก็พอใจ 70% ค่ะอีก 30% หนูให้ในเรื่องการป้องกันค่ะเพราะการป้องกันยังไม่ดีแล้วก็หลวมค่ะจริงๆได้ยินเสียงพี่เลี้ยงมาตลอดว่าการสูงการสูงแต่หนูรู้สึกว่าพอสูงปุ๊บตรงนี้ปิดแต่ตรงนี้เปิดก็รออยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าการป้องกันอาจจะยังไม่ดีค่ะวันนี้ก็แต่ว่าก็พอใจค่ะพอใจเพราะวันนี้ชนะ
นะ ก็ต้องไปแก้ไขเรื่องของการป้องกันตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะชก ONE ลุมพินีมากี่ครั้งแล้ว
6 ครั้งแล้วค่ะ
ชนะรวด
ค่ะ
เป้าหมายยังไงฮะ
เป้าหมายก็ตามล่าสัญญาวันใหญ่แล้วก็โบนัสต่อไปค่ะ
นะฮะ
ไม่ยอมค่ะ
วันนี้ไม่ได้โบนัส
ไม่เป็นไรค่ะ
นะก็หวังไว้งวดหน้าแล้วกัน
ใช่ค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
นั่นนะฮะ ไฟต์นี้เชื่อว่ากองเชียร์ของจูเนียร์เนี่ยดูที่ในเวทีก็เยอะในที่บ้านก็เพียบเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะเพราะว่าไฟนี้ก็รู้สึกว่าหนูรู้แล้วล่ะค่ะตั้งแต่แรกเลยว่าคู่ชกตัวใหญ่มากเพราะว่าหนึ่งเขาทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยค่ะแล้วก็ เขาเหมือน ใหญ่มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละแต่ว่าหนูทุกๆไฟหนูเต็มที่กับมันมาเสมอ แล้วก็เรื่องใหญ่เล็กเนี่ยหนูไม่กลัวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องลดน้ำหนักมาที่พิกัดเดียวกันอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นหนูมาเพื่อสู้ค่ะหนูไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะถึงไม่ได้สัญญาวันนี้วันหน้าหนูต้องเอาให้ได้ค่ะ
นะก็หวังว่าในไฟต์ต่อไปก็น่าจะมีคิวชกให้ถี่กว่านี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอให้โชคดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ